สวัสดีครับ อาอกนะครับ ฝึกเล่นกีต้าร์เบื้องต้นนะครับ วันนี้จะมาสอนการ ฝึกตั้งสายนะครับ ตั้งสายกีตาร์ครับ ใครซื้อกีตาร์มาใหม่ๆนะครับ ตั้งสายไม่เป็นนะครับสำหรับคนที่ตั้งสายไม่เป็นนะครับ ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับ เริ่มแรกให้เรานะครับ ตั้งสาย 3 ก่อนนะครับ หมุนสาย 3 ให้ความตึงตามที่เราต้องการนะครับก่อนนะครับ หมุนสาย 3 เสร็จแล้วนะครับ พอได้สาย 3 แล้วเราก็ดีดเช็คความตึง เรียบร้อยแล้วนะครับสาย 3 เสร็จแล้วได้สาย 3 แล้วเราก็มาตั้งสาย 2 นะครับ ตั้งลงก่อน ตั้งสาย 2 ในการตั้งสาย 2 เรา ให้เรากดไปที่สาย 3 ในช่องที่ 4 นะครับ ช่องที่ 4 สาย 3 นะครับ กดลงไปใช้นิ้วเดียวครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็ดีด หมุนสาย 2 นะครับ ให้เสียงมัน เหมือนกับเสียงสาย 3 ลองดีดสาย 3 ดูนะครับ เสียงมันตื้อตื้อ สาย 2 ต้องเสียงเหมือนกัน แบบนี้นะครับถ้าไม่ได้เราก็หมุนเอานะครับ เสียงเหมือนกันนะครับ ลองหมุนดูนะครับ อันนี้ยังไม่ตั้งนะครับ ลองดู นั่น นี่ตื้อตื้อสาย 2ยังไม่ตั้งก็ต้อง ไม่ได้ก็ต้องตึงอีก ยังไม่ได้นะครับ ต้องตึงตึงเหมือนกัน ตึงตึง เริ่มได้แล้ว ต้องดีดคู่กัน ดีดพร้อมกันก็จะเสียงคล้ายกันเลยครับ เสียงเดียวกันเลย ได้แล้วครับสาย 2 ต่อไปตั้งสาย 2 เสร็จแล้วปั๊บมาตั้งสาย 1ในการตั้งสาย 1 ให้เรา กดสาย 2 ช่องที่ 5 นะครับ แล้วดีดให้เสียงเหมือนกันนะครับ ระหว่างสาย 2 กับสาย 1 สาย 2 ตึงตึงสาย 1 แต่ถ้ายังไม่ตั้งครับลองฟังดูนะครับหมุนออกดู ยังไม่ได้ ต้องหมุนตึงอีกนะครับ ให้มันเสียงเดียวกัน เกือบได้แล้ว ตึงตึง เสียงเดียวกันหรือยังครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว3สายนะครับ เสร็จแล้วมาที่สาย 4 นะครับ ตั้งขึ้นทีนี้ ให้เรากดที่ สาย 4 ช่อง 5 นะครับ สาย 4 ช่อง 5 เอานิ้วเดียวกดนะครับ แล้วดีดสาย 4 กับสาย 3 ให้เสียงเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ถ้าสาย 4 ยังไม่ตึงพอก็ดีดให้มันตึงนะครับ มันก็จะเป็นเสียง ดีดสาย 3 ก่อนครับ สาย 3 เป็นหลัก สาย 4 ก็ เหมือนกันนะครับ ถ้าดีดพร้อมกันก็จะ เป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ นะครับ ตั้งสาย 4 กดที่สาย 4 ช่อง 5 แล้วก็ดีด สาย 4 กับสาย 3 ให้เป็นเสียงเดียวกันนะครับ สายอื่นไม่ต้องยุ่งนะครับ สายอื่นไม่ต้องยุ่ง เสร็จแล้วได้แล้ว 3 สายมาที่ได้แล้ว 4 สายมาที่สาย 5 ก็เหมือนเดิมครับ กดสาย 5 ช่อง 5 แล้วก็ดีดสาย 5 กับสาย 4 ให้เป็นเสียงเดียวกันนะครับ สาย 4 ก่อนนะครับ สาย 5 ก็ ดีดพร้อมกันนะครับ เสียงสายแบบนี้นะครับดึงดึงอันนี้ก็ดึงดึงอันนี้ก็ดึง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  แต่ถ้าเสียงมันไม่เข้าลองดูนะครับ สายสีดึงดึงสายห้า นั่นไม่ได้ดึงดึงต้องดึงดึงเหมือนกันนะดึงดึง นี่ก็ดึงดึง ไม่ได้ครับ ดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงสายห้า เกือบได้แล้วครับนิดนึง นะครับได้แล้ว เกินไปครับตั้งเกินครับตั้งเกินแล้วก็ผ่อน เกินก็ผ่อนนะครับ ได้แล้วครับต่อไปตั้งสาย6นะครับ กดสาย6ช่อง5เหมือนเดิมครับดีสาย6กับสาย5ให้เป็นเสียงเดียวกันนะครับ สาย6สาย5สาย6สาย5สาย6สาย5สาย6ดีดพร้อมกันนะครับ เสียงเดียวกันหรือยังครับโอเค ถ้าดีดสาย6กับสาย5 ก็ลองเช็คคอร์ดดูครับนี่ว่ามันเสียงมัน ได้ไหม คอร์ด A ได้แล้วครับเสียง ก็ลองเช็ค skill เราดูครับ ได้แล้วครับ พอได้ไหมครับ โอเคครับ วันนี้ฝึกตั้งสายกีตาร์นะครับ สามารถตั้งเองนะครับ แล้วก็เช็คคอร์ดเองจากที่เราเคยเล่นมานะครับ ก็จะเอาไปใช้ในการเล่นคลายเครียดได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ การฝึกตั้งสายกีตาร์นะครับ สวัสดีครับ ดูเรานะครับ เริ่มแต่ข้างบนดูครับ ตั้งสาย สาย 5 นะครับ สาย 4 สาย 4 นะครับ มาดูสาย 3 กด นี่นะครับ ไล่มานะครับ ตามสเต็ป ทวนอีกรอบครับ ตั้งสาย 3 เลือกเลยครับ ตึงจะเอาตึงขนาดไหน แล้วก็มาตั้งสาย 2 ให้กดตั้งสาย 2 แล้วก็กดสาย 3 ช่อง 4 นะครับ แล้วก็ดีดสาย 2 นะครับ ตั้งสาย 1 แล้วมากดสาย 2 ช่อง 5 แล้วก็ได้สาย 1 นะครับ ทีนี้ก็มาตั้งสาย 4 ให้กดสาย 4 ช่อง 5 นะครับ กดสาย 4 ช่อง 5 ตั้งสาย 5 กดสาย 5 ช่อง 5 ตั้งสาย 6 กดสาย 6 ช่อง 5 ก็เป็นอันจบนะครับ ตั้งสายกีตาร์นะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อาอก